น
มันมีเหมือนกันมีเซตเวลหกเซตเซตอะไรเนี่ยแต่แต่ต้องฟาร์ม แต่มันต้องฟาร์ม
เกลียดฟาร์ม
พวกไอมอนก็มานะพวกไอมอนก็มานี่นะ
มีสองคนมาเมื่อวาน
แต่ไม่รู้มันเล่นตัวไหนไอมอน ไอมอนเอ็กเซลอ่ะ อุ้ยจะมาว่ะอุ้ยเฮียปิดประตูไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเก็บของเนียนเลยนะเย็ดแม่ไว้มึงยิงไม่ได้มึงปามึงไป
กูสาดอย่างเดียวกูสาดอย่างเดียว แหลกที่ป่ายของ ของบึมอ่ะ ดูของนี่เฮียโคตรกระตุกอ่ะ เฟรมเรทแม่งไปร้อยเจ็ดเอ้ย เฮ้ยหายไปตัวหนึ่งว่ะแค่ที่เราอ่ะ
มันไม่เล่นสไนโหดเป็นคนไม่ได้เข้าเลยแน่เลย
เออ เอ็ม สองร้อยอ่ะโคตรโหด เอ็ม สองร้อย ที อ่ะเซ็ตเวลหกอ่ะ แม่งตัวเม็ดเดียวเลยอ่ะ หัวเม็ด
ใช่เหรอ
เฮ้ยเออถ้าตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเวลเวลเวลสี่เนี่ยเม็ดเดียว เหี้ยตกใจ เออไอ้เหี้ยกดผิด โอ้ยกระตุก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  กระตุกอย่างวะเฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ว้าวเฮ้ย
ไม่โดนเลยอะ
เออกระตุกของมันเยอะบ้านเนี้ย เข้ามาแม่งเฟรมร้อยตกเหลือร้อยยี่อ่ะ ผมไม่ได้เก็บเลยดิปืนพวกนั้นอ่ะใช่ ยิงกันอะ เราไม่ได้ยึดแล้วแหละเราเล่นนัวๆดีกว่างั้นอ่ะ
รับตี้หน่อย
โอ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยกู
รับปี้รับปี้รับปี้ แอกกูได้
เล่นมุมอ่ะกูไม่ชอบเลยอ่ะ
หลังเข้า หลังเข้า
เล่นมุมอ่ะไม่ชอบอ่ะ
หลังเข้า
มันตึกมีตัวว่ะ ตึกเบียดไปไหนวะ ไปไหนแล้ว พี เอส ไอ้เหี้ย ตายไปหกตาย ไปหกตายไปหกตาย ออสมันจัดอะบอกเลยถ้าเล่นแบบไม่ซีเรียสนะเซ็ต เซตละบาทสองบาทเอง
ไปหกเซตกี่บาท
ฮะ
ไปหกเซตเท่าไหร่
เซตละบาท ถ้าหัวตัวปืนก็สองบาทสองบาทประมาณนั้น
เนี่ย
เฮ้ยศพหรือคนวะน่ะ ที่ยิงมั่วๆเลยนะเนี่ย ถ้าเราหกเข้าไปไม่ได้แล้วเนี่ย ผมได้ยิงข้างนอกเล่นๆนี่แหละ อืม ดูดิสำเร็จที่จะส่องไปทางบ้านนู้นแม่ง ตกร้อยยี่เลย
ไม่หาแกนะ
มันมันเติมเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงอาทิตย์เอง ผมว่าจะตั้งแคนเล่นๆอยู่ แต่ต้องเพิ่งเปิดด้วยไงประเด็น
วี เอส ยิงไง
ฮะ
วี เอส ยิงเหมือนกันไหม
น่าจะเหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ย กะเกินไปปะเนี่ย เหี้ยกูลง นั่งลงไม่นั่งก็ยิง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ก็กูมาสามคนเนี่ยก็หยงเท่งหม่ำมานี่คือว่าเออหม่ำเท่งเหรอ
เฮ้ยเหี้ยตกใจเพื่อน ตัวตัวตัว อุ้ยแหลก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 จริง อู้เยอะ <laughs> เยอะ
อ๋อใช่
โอ้ยแล้วกูใช้มีดคิดประเด็น โคตรเกลียดเลยเหี้ย ผมเล่นไม่ได้ว่ะบ้านเนี้ยแหลกชิบหายเลย เออไม่ไหวเข้าเข้าเข้าไม่ได้เลยเข้าแล้วก็ตุกเลย ปรับอะไรได้เพราะว่าได้ได้เลยต่ำหมดแล้ว โอ้โหดูดิเดินเข้ามาเหี้ย ดงเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรกระตุกเลย
ไอ้ขาวๆนี่มันเซ็ตเวอร์นะ
เอ่อ เวลห้าแปดเอ่อห้าสิบ
อยู่มายิงหน่อย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ยิงยิงยิงอยู่เนี่ยสอง
ใจเย็นเพื่อนกูกระตุกมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนโอย
ตรงไหนกูยิงมั่วแล้วตอนเนี้ย ไปหกไปหกไปหกหกหกไปตาย
Double kill.
อุ้ยดาวินอีกแล้วเว้ย แม่งแหลกที่ผ่านในบ้านเนี้ย
Multi kill.
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยของลิงก์โหลดให้ผมด้วย
ฮะอะไรนะ
ให้ของลิงก์โหลดให้ผมด้วย
ได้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  ขอแป๊บนึง มึงสองร้อยเหรอไอ้สัตว์มึงสองร้อยเหรอไอ้เหี้ย เอื้อเนี่ยเม็ดเดียว ไปแล้วเหรอ ไม่โหลด ที่งอมว่ะงอมจริง แต่ยังดีนะมันเป็นแค่ <coughs> กล่องของยิง
โลบักไม่ได้ครับโลบักไม่ได้นะโลบักไม่ได้นะหลาย
แอดแอดมีคนตั้งโลบักอะแอด
เฮ้ยโลบักอ๋อโลบักอ๋อ ตั้งโลบักไอ้เหี้ย ตายหนึ่งตายสองดาวินเข้าไป
เซิร์ฟมันชื่อเซิร์ฟเลยนะ
เอาไปก่อนเลย ซูก้าซูก้าซูก้า
สูก้า
โอ้โหเหี้ยของโอ้โหเหี้ยของ ไอ้ดาวินตายดาวินตายดาวินตาย ผมหมอบอยู่ผมหมอบหมอบเนียนอยู่
แล้วมันต้องนับกี่วิอ่ะเราอยู่ในบ้านได้หมดเลยบ้านหรือไง
มึงจะมานอนกับกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อทั้งตี้เลย
ตายตายตาย
ใช่ใช่
โอ้ยตายกูตาย เนี่ยเนี่ยด็อตด็อต
รีบเคลียร์รีบเคลียร์ เดี๋ยวแอดจะปิดประตูแล้วนะ
เฮ้ยแอดจะปิดประตู เออ ไอ้ก๊อตเห็นปะ
เฮียเพื่อนเข้ามาดิ เข้ามาเร็ว ไอ้กูไม่ได้เข้ามา
ไอ้เจ้าประตูไอ้เจ้าประตูเฮีย รีบวิ่งเลยกูรีบวิ่งเลย เฮ้ยยูปิดดิบอกแอดก่อน ไอ้ดาวินไอ้ดาวินดาวินอยู่นอกดาวินอยู่นอกดาวินอยู่นอก
หาตี
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย ตายหนึ่ง
เอิร์ธคนเล่นกี่คนมาตอนเนี้ย
ยี่สิบกว่า
กดกดเต็บกดเต็บไปด้วย
ยี่สิบเก้า เก้าแล้วยี่สิบเก้าแล้วไอ้ก๊อตกูแหลกกูแหลกกูแหลก
ไอ้เนี่ยมันขึ้นโหลดไม่ได้อะเอิร์ธขอขอลิงก์โหลด
ไอ้ปิดประตูดิควยเอ้ย
ยังยังยังไม่ถึง
กูตั้งโล่รัวๆเลยกูตั้งโล่รัวๆเลย
ทุ่มก็ติดดิ ไอ้มิน แอดแอดมันปิด แอดปิดเลยเมื่อกี้
แอดสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วผมสี่แล้วแอดสี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วแอดสี่ทุ่มแล้ว
แอดปิดเลย
เออสี่ทุ่มแล้วเนี่ย
บังเกอร์บังอยู่ข้างในอะ
ไม่เห็นเหมือนกันผมกระตุก
มันมันก็บังอะไรอยู่ร่างอันเดียวไงที่
มีคนนอนเนี้ยมีคนนอนเนี้ยของผมเฮ้ยผมตาย
เนี่ยแอดติดได้แล้วมั้ง
แอดบอกว่าปิดได้แต่เคลียร์ให้หมดก่อน
หมดแล้วเนี่ยซี่ผมมีสามผมอยู่เนี่ย
แอดแม่งป่วยจัด
ถ้าจะเคลียร์หมดอะ
เนี่ยหมดแล้วเนี่ยเหลือสองคนเนี่ยเหลือสองคน
แอดแม่งหน้าหีจัดเลยสัตว์เอ้ย
เพื่อนที่อยู่ในนั้น
แล้วมึง
ไม่เหี้ยอะไรหมดแล้วกูอยู่คนเดียวนี่
แอดไม่ปิดโล่แล้วคือควยอะไรอ่ะ
ยังไม่หมดนะอย่าเพิ่งนะ
อ๋อแอดมันเอาตู้บังแล้วเอาตู้บังแล้วอย่าอย่าตายกันนะอย่าตายกันนะผมเข้าไม่ได้
มึงปัญญาอ่อนมากควาย
เนี่ยหมด
เอาตู้บังแล้ว
คนเนี่ยเนี่ยกูยืนเออ
ยังครับยังยังยัง
แอดเอาตู้บังสวยเพื่อน
ในตัวบ้านเลย
แล้วแล้วตี้เราอยู่สามคนนี่
เฮ้ย ใครตั้งตู้บักวะเนี่ย
แอดมินอยู่รถ
กูกูแอดมินตกแม่
แอดมินเอา
ไอ้ยบอกแล้ว
แอดมินเอาตู้บังแล้วเข้าเข้า เข้าไม่ได้แล้ว
กูเหนื่อยแล้ว ใช่กูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูสองคนเนี่ย
แล้วคือประเด็นที่กูมีสามคนไงไอ้เหี้ย
ปิดเลยปิดเลยหมดแล้ว เออกูมีลูกอ่ะกูมีลูกกูมีลูกแหละ
อยู่จาด
กูได้ เออมึงทัก
พี่แอน
มึงมึงทักกูมาด้วยกูมีที่
จบครับจบจบ
เออ
เออ เหนื่อยเหนื่อยมากเลย
สามคนก็เดี่ยวได้เว้ย
อยู่ข้างในติดรถติดอะไรอ่ะข้างนอก
เออ
มึงเลิก
งงอ่ะแล้วไม่ไม่คือตอนแรกผมเข้าไปแล้วเออผมมีคนมานอนเนียนตรงผม
เออทางซ้ายมึงไม่ออกมาดูเลยควาย
ปิดไม่ได้ครับปิดไม่ได้ครับบ้านกูเฮียปิดข้อ
จบแล้วจบแล้วกูได้
บ้านกูสัตว์
นี่ไอ้สัตว์กูได้โดนมีดฟันด้วยนี่ไงโดนมีดกู
กูดูอยู่เลย
ไม่แต่เรามีคลิปไม่ใช่เหรอส่งให้แอดเลยก็ได้ เออคลิปว่าเราอยู่ข้างในแอดแอดมันก็ปิดอยู่แล้ว
ถ้ามีที่ทำดีวะ
มันเข้ามากันได้ไงวะ ไอ้เหี้ยที่